เอ่อ The Starry Love เป็นซีรีส์ที่ทุกคนบอกเลยว่า hook ตั้งแต่ อี พี แรกครับ คือสิ่งที่เขาพูดคือว่าตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยมันมีการหยอดปม หยอดปม หยอดปมไว้เต็มไปหมด และปมพวกนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าจะถูกคลี่คลายเมื่อไหร่ เพราะนั้นเนี่ยเฮ้ย น่าตามตั้งแต่ อี พี แรก สวัสดีครับผม GOSSIPGUN นะครับเป็นนักวิจารณ์ภาพยนตร์ครับ รอบนี้ครับมีซีรีส์จีนเรื่องใหม่เพิ่งฉายที่จีนไปเมื่อแบบโอ้เดือนก่อนเองครับ แล้วก็ฮิตมากที่นั่น ชื่อว่า The Starry Love ครับ ชื่อไทยเนี่ยโอ้โหต้องเตรียมจดนิดนึงนะฮะ ดุจดวงดาวพร่างพราวราวประกายรัก นี่
บำเพ็ญเพียรมาพันปี คิดว่าตนเองมีจิตกระจ่างแจ้งแล้ว ไม่คิดว่าออกมาได้ไม่กี่วันกลับถูกเจ้าล้ำเข้ามาในจิตใจ
ไม่ต้องกลัวนะ ฝนดาวตกนี้ไม่ทำร้ายเจ้าหรอก
The Starry Love ดุจดวงดาวพร่างพราวราวประกายรัก คือเรื่องราวในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวขององค์หญิงฝาแฝดครับที่เกิดมาพร้อมกันเนอะเป็นแบบลูกสาวของฮ่องเต้ก็จะมีคนพี่แล้วก็คนน้อง แต่ปรากฏว่าพี่กับน้องเนี่ยแม้จะสวยน่ารักเหมือนกันทั้งคู่ แต่นิสัยต่างกันมาก คนพี่เนี่ยก็จะมีความแบบเป็นแบบ องค์หญิงสวยสง่าแล้วก็เป็นลูกสาวคนโปรดของฮ่องเต้ ส่วนคนน้องเนี่ยก็จะมีความแสบซ่าแก่นแก้ว พ่อก็จะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลูกสาวคนโปรดกับลูกสาวคนที่ไม่ชอบ เรื่องราวมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะถูกส่งตัวไปแต่งงานกันที่คนละแดน พวกเธออยู่ในแดนมนุษย์เนอะแต่ว่าคนพี่เนี่ยจะถูกส่งตัวไปแต่งงานที่แดนสวรรค์ ด้วยความเป็นแบบองค์หญิงสาวสวยไง ก็จะได้ไปแต่งงานแดนสวรรค์ ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยซึ่งเป็นนางเอกนะครับซ่านักใช่ไหม ส่งไปแต่งงานในแดนสนธยาไปอยู่ในนรก อันนี้คือเรื่องราวที่มันควรจะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าด้วยเหตุบางอย่างมันจะมีการสลับตัวกัน ความสนุกอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ว่าคนนึงเนี่ยที่แสบซ่า ต้องไปป่วนในสวรรค์ อีกคนหนึ่งที่แบบสวยเรียบร้อยดี perfect ทุกอย่าง ต้องไปลงในแดนปีศาจอะและเรื่องราวมันจะเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องราวความรักที่แบบโหป่วนปั่นเกี่ยวกัน สามสี่ ภพวุ่นวายไปหมด แต่ว่าสนุกและน่าติดตาม สำหรับจุดเด่นของ The Starry Love เนี่ยครับ อันดับแรกเนี่ยต้องยกให้งาน production ก่อน มันเป็นงาน production ที่ดูแล้วแบบเฮ้ยเรารู้เลยว่าทุ่มทุนสร้างอะแล้วความท้าทายคือมันจะมีการเล่าเรื่องในหลายแดน มีทั้งแดนสวรรค์ มีแดนนรก มีแดนมนุษย์ เพราะนั้นเนี่ย มันจะมีดีไซน์งานสร้างที่ต่างกัน เราจะได้เห็นความตื่นตาในแต่ละแบบครับ ในแดนสวรรค์เนี่ยก็จะตื่นตาอีกแบบ แดนนรกเองก็ตามก็จะมีความตื่นตาอีกแบบ และ ซี จี งานสร้างพวกนี้เฮ้ยมันดูเหมือน มันดูเนียน มันดูเหมือนหนังใหญ่ที่เข้าโรงได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย production ไม่ธรรมดา เรื่องนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นฝาแฝดกันก็จริงแต่ว่าพี่น้องเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันอ่าแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ต่างกันอย่างคนพี่เนี่ยก็จะมีความสวยงามเหมือนนางงามเนอะแต่ตัวนางเอกเนี่ยก็จะมีความแก่นแก้วนิดนึงคล้ายๆกับยายตัวร้ายอะไรประมาณนั้นอ่าถ้าชอบเนี่ยก็น่าจะชอบซึ่งพอสองคนเนี่ยสวยทั้งคู่แต่ว่าเสน่ห์ต่างกันมันก็สามารถดึงผู้ชมในแต่ละกลุ่มได้สำหรับพระเอกในเรื่องนี้เนี่ยถ้าติดตามกันพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขา เล่นซีรีส์มาตั้งแต่สี่ขวบการแสดงเนี่ยรับประกันได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ว่า character ในเรื่องครับเขาเป็นแบบ องค์ชายใหญ่บนแดนสวรรค์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีความแบบนิ่งๆอะไรบางอย่างแต่ว่าน่าค้นหาอ่าก็ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงตัวพระเอกที่เป็นองค์ชายจากแดนสวรรค์แล้วมีตัวที่เป็นองค์ชายแดนนรกด้วยคนนี้ก็เท่อีกแบบคนนี้เนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยจะแบบ ทรงอย่างแบดนิดนึงอ่าแต่แซดหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูในเรื่องบอกไม่ได้บอกไม่ได้ คือเรื่องนี้ครับคือมันเป็นหนังที่เราอยากให้ดูงานภาพเต็มๆอ่ะการที่ได้ฟังเสียงของ Monomax ทำให้ เราไม่ต้องมานั่งอ่านซับไตเติลเนอะและเสียงไทยของ Monomax เนี่ยก็คือมันเป็นเสียงที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยมันเป็นเสียงที่เหมาะกับหนังหรือซีรีส์จีนอ่ะ
จะมองทำไม ข้าแต่งเต็มยศไม่ใช่เพื่อท่านอยู่แล้ว
สมรสกับคนเช่นนี้ ข้ายอมไม่ออกจากแดนพิศวงดีกว่า
ยังมองอีก
เอ่อ The Starry Love เป็นซีรีส์ที่ทุกคนบอกเลยว่า hook ตั้งแต่ อี พี แรกครับคือสิ่งที่เขาพูดคือว่าตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยมันมีการหยอดปมหยอดปมหยอดปมไว้เต็มไปหมดและปมพวกนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าจะถูกคลี่คลายเมื่อไหร่เพราะนั้นเนี่ยเฮ้ย หน้าตาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วก็ต่อให้เรารู้พล็อตแล้วว่ามันจะมีการสลับตัวเนี่ยแต่มันก็จะสลับตัวยังไงล่ะที่มาคือยังไงมันก็ไม่ได้เฉลยตั้งแต่แรกด้วยนะมันมีสิ่งที่รอการเฉลยอะเยอะมากและนอกจากนี้ครับนอกจากเรื่องราวความรัก ชุลมุนวุ่นวายสามเศร้าสี่เศร้าแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของแดนมนุษย์แดนปีศาจแดนสวรรค์ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการเมืองเรื่องการต่อสู้อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นซีรีส์ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยดูจะเป็นซีรีส์อุ๊ยสลับร่างสลับตัววุ่นวุ่นวุ่นอะไรประมาณนั้นเนอะแต่ในแง่ของฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นกำลังภายในเนี่ยสนุก ใครที่ชอบหนังจีนเรื่องนี้เนี่ยฉากโชว์วิทยายุทธจอมยุทธต่อสู้กันเนี่ยสนุกไม่ธรรมดา ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ถ้าจะดูซีรีส์จีนสักเรื่องในช่วงนี้นะครับ The Starry Love เนี่ยเป็นตัวเลือกที่อยากจะแนะนำ ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะมาก เหตุผลแรกก็คือว่าแน่นอนความใหญ่โตของมัน คือเราเป็นคนดูเราก็อยากดูอะไรที่มัน production ตื่นตา อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า มันมีปมที่สนุกมากเออและเชื่อว่าคนไทยจะต้องชอบ สุดท้ายข้อที่สามขอส่วนตัวนิดนึง ขอยกให้นางเอก นางเอกก็คือรับประกันว่าตั้งแต่ซีนแรกครับออกมาแล้วเนี่ยหนุ่มๆจะต้องชอบแน่ๆ แล้วก็ตัวนางเอกเนี่ยเขา เป็นคนดังมากที่จีน ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยนิตยสาร Forbes ที่เขาทำเรื่องของข้อมูลการทรงอิทธิพลเนี่ยเขาจัดอันดับ สามสิบ คนดังที่ทรงอิทธิพลที่สุดในจีน ไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะครับทุกแบบทุกวงการเลยนางเอกเรื่องนี้เนี่ยติดในนั้นด้วย สำหรับ The Starry Love นะครับเป็นซีรีส์จีนที่ถ้าคุณมีเวลาดูแค่เรื่องเดียว ดูเรื่องนี้ แนะนำจริงๆครับ เป็นซีรีส์ที่ครบทุกอย่าง แอคชั่นก็ถึงโรแมนติกจัดเต็มและตลกมากๆด้วย มันครบไปหมดครับทุกอย่างเรื่องนี้ รับประกันว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่คนไทยชอบแน่นอนครับ
สุดยอดซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ กับการครองคู่ที่ถูกสลับระหว่างสองภพ
ตัวข้าสั่งสมบำเพ็ญฌานมา สองพันเจ็ดร้อย ปี
พร้อมลุ้นในลิขิตแห่งการเปลี่ยนชะตากรรมที่กำลังพลิกผันก่อเกิดเป็นความรัก
เผ่าเทพเป็นผู้นำของสี่โลกเจ้าไม่เคารพยำเกรงสักนิดเลยเหรอ
ตั้งแต่เล็กจนโตข้าเคารพเพียงสิ่งเดียว
The Starry Love